มินตันดิ้งดองนะคะมาเนี่ย
บอกครับผม
พวกเราจะไปบุกสนามของ King Power เดี๋ยวจะมาทดสอบทักษะฝีมือของเจ้าถิ่น
เราไปดอนเมืองสู้ เจ้าถิ่นว่าเลยใครอยากไม่ได้ครับ
เฮ้ยไม่เชื่อ
เฮ้ย
ไปเปมเร็วเร็วเร็ว
ล้มล้มล้มแน่ๆ
อ้าวใครเตะแล้วใครเตะมาแล้วไปดิไปดิไปไหน